สบายดี สวัสดี FC ทุกคนเด้อ สวัสดีตอนค่ำนะพี่น้อง ของมัน <laughs> ค่ำแล้วเนาะ แล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย ฝนตกมาอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็รินเนาะ ตกหว่างนั่นน่ะ บักแฮงๆ หนึ่งแม่ นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้สิมาเฮ็ดกินแลง เห็ดปวกแม่เพิ่นได้มาเนาะ เห็ดปวกออกอีกแล้วเนาะพี่น้อง จูม จูมใหญ่ๆ ดอกมันก็เป็นดอกใหญ่เนาะแม่เนาะ
บ่อนดินงาม บ่อนดินบ่งามก็ดอกน้อยๆ ติดขี้ดิน
พี่น้อง จูมมันนะ แต่ว่าเฮาสิล้างนึ่งไว้เฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มมื้ออื่นเนาะ นึ่งไว้ นี่เฮาได้อันนี้
อะไร
แม่เพิ่นซื้อซี้น ซี้นแบ้นำเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้ามาให้สอยเนาะ คู่ละ 100 นะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิอบแบ้กิน แต่ว่าเห็ดนี่นะ สิล้างอันนั้น สิล้างแล้วก็นึ่งไว้ มื้ออื่นเฮาจั่งสิห่อส้ม เดี๋ยวสิผักอันนี้อบไว้ก่อนเนาะ จั่งสิมาขูดตีนเห็ดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาผักอบ ไม่ใช่แหละ ตับมันนะแม่
เห็นไหมกระตับมันอีกแล้ว
อยากปิ้ง ตับมันกะแซ่บ พอดีอบไปกินมื้ออื่นเลยนะแม่ หลายเติบอยู่เนาะ พอเอาอยู่พี่น้อง แบ้เขาเจ้าอันนั้น
แบ้
มันเป็นยังแม่
หานดาดมัน
หานดาดมันพี่น้อง เขาเจ้ามาให้สอยพี่น้องกันนั่นแหละ มื้อนะเห็นผัดว่าคือว่าไปเด็กไปเด็กพากันเลย โอ้ เสียงโดดเพิ่นเมื่อยังเนาะ ฝนตกดินจ้ะ
เออ บ่ได้ให้อีพ่อเมือนำเนาะ
บ่ได้ฮู้ว่าเขาสิเมือเฮ้ย แล้วก็พาเอาเมืออีพ่อก็
นั่นแหละ ยังบ่ได้อันบอกอีพ่อไปอัน
ฝนตก พายุเข้าอยู่เลยพี่น้อง พายุเข้าวันที่ 25 หาวันที่ 20 ยังไงเขาว่านะ 27 บ่ 27 เนาะ ฟังไป ใกล้สิฮอดห่อข้าวอยู่เลย ห่อข้าวสลากบ่แม่
เดือน 10 เพ็งห่อข้าวสาก
ใหญ่โพดบ่
เออ พันครึ่งเด้
ฝนตกพอดีไปยากมายากอีกแล้ว
เพราะว่ามื้อเช้านี่สิลมๆ อย่าสิลมมันหลอง แล้วเพราะว่ามีฝนอีก
เป็นจังหวะฝน ขาวฝน แม่นบ่ พ่อบ่ได้กินบ่แม่นี่นะ
บ่
เราคลำเลยบ่
มันติดพยาธินะ ลำเลยนะ
เนาะ เนาะ
เอาออกสิ
ชิ้นน่ะบ่อบบ่
กระดูกกระพันโลด
ดูปลา มันขายเป็นโตแบบพวกเขาต้องการกินน่ะ
เติ้นว่า โอ้ย
เพิ่นมานำ
เพิ่นว่าว่านี่ เฮาบ่กินได้แบ้นะ เฮาผิด เฮาไปตุ่มเพิ่น เฮาแพ้แบ้ เพิ่นว่า เป็นความเว้าอีกได้เพิ่นก็ได้
เพิ่นไปนำเฮา เขาคิดว่าสิไปเลี้ยงแนวนี้แหละ เพิ่นก็ไปแล้ว เฮาว่าเมือซะหำ งัวเฮาบัดขึ้นเทิง บ่ บ่แน่ก็บ่ <laughs> ไปเลยมาฮอดพี้เด้ เฮาบอกให้เพิ่นลงนะแม่นี่นะ ลงไปเลยกะหน้าในไสเพิ่นนะ บ่ บ่ เพิ่นว่า มันเลยจักมื้อได้เฮาเมือก็ฝนตกเพิ่นว่า
เออ แม่เด้อค่ะ
เออ เพิ่นก็อยู่นั่นน่ะแหละ
แม่เฒ่าเพิ่นก็อยู่นะกันนั้น
ก็ย่างมาแล้ว มื้ออยากมานี่ก็มา <laughs> ย่างนะก็โง่น้องผู้กลางผู้
ซ่อมเบิ่งเพิ่นมา
นั่นน่ะ ก่อนฝนตกบ่ฮอดหรือบ่ หรือว่าฝนตก
ก่อนนั่นแหละ
ก่อน
มาเพิ่งเติบ ฝนก็หยิๆ มาบัด
โกโก้เอ้ย อันนี้ก็คือว่าไปนำเฮาว่า บัดไปฮอดหน้าน่ะ ผัดว่าฮอดหา
มา ไปหาเห็ดนำก็มาป่า
ไปนำเจ้าเนาะ
ไปมันก็มาคือเก่า มาเพิ่นผัด มาแล้วเพิ่นมาปีนขึ้นเถียง อีพ่อผัดไปย้ายอันงัว
ใส่มัน
ง่อยตดโปะ <laughs> หัวกันไดเงือก เงือกกันผูกเสือกเด้
เพิ่นง่อยอยู่ไส
ง่อยเดี๋ยวหัวกันไดได้ตดโปะอยู่กันไดเงือก
เพิ่นขึ้นบ่ได้บ่
บ่แล้วกันไดเงือกไงวะ
อันนี้มัน
พุงมันได้น่ะ
บ่แม่นพุงมันอันนั้นเด้ อีหยังที่เขาฮ้องมัน
พุงหั่นแหละลูกเอ้ย พุงแบ้
แม่พุงแบ้คือเป็นอันนี้
ก็เป็นแนวนี้แหละ เอาซอยซอย
ว่าโอ้ย
ซอยไว้พุงนั่นแหละ มันเป็นสิมีขนาดตาครึ่ง
อ่ะ คืออันนั้นงัวนี่ฮะวะ เออ พุงมันเป็นอันนี้นะคะ ก็ฮู้
ตับตอนน้อยนะบ่ได้เอาให้แอนนะวะ
บ่ เอาซี้นให้ซองแล้วก็กระดูก พออบไปดอกคนเดียว หรือสิกะย่างนะ
ย่างแล้ว เพิ่นบ่ต้มดอก
โกโก้คือบ่เมือโกโก้
นอนใกล้แท้เขาอยากกินล่ะเนาะ
<laughs> จักหน่อยก็มา มาอันได้นี่ ใส่มัน เอาใส่ในนี้ด้วยแม่ ผ่าอันนั้นตัดอยู่
ตัดอันนั้น ไปใส่ยาวเลย สิไปเพื่ออีกแล้ว ตัดสั้นๆ โลด
เพียมันเอาเลย เพียมันเลย ยาสิมา มันล้างง่ายอยู่ดอกเนาะ เห็ดเนาะ มันขี้ดินบ่หลายเนาะแม่
หากระถางโป่งมัน
ว่าบ่
หากระถางโป่งมันมืดแล้วเนาะ
ว้าว หากระถางโป่งหยัง มืดไวบ่แม่ยามนี้ หรือแนวใด โอ้ย แบบผ่าถึงมือ
ค่ำไวนานแจ้งยามนี้นะ ยามดำนานั่น แจ้งไวนานค่ำ
นี่ก็มีเนาะ แค่นี้นะ
เพิ่นเอาสิ้นแบะเมื่อเข้าตู้บ่จ๊ะ
บ่ว่าตะเวนน่ะบ่ได้เอามือเขา
เซเว่นก็ขายคอกไก่งวง
เฮ็ดคอกไก่งวงบ่ฮะ ไก่งวง
เอาไปค้างใส่กับไก่ลาดเอาไปตอดไก่ลาดว่าซั่นคอกไก่งวง
เป็นไงมัน ทอดมันหน่อยนี่ นี่เดี๋ยวนะคะสิมาล้าวตีนนะพี่น้อง
เด็ดตีนเด็ดตีนเลยเป็นยังไง
จูมันนี่เด้สักกิน เด็ดแล้วเนาะ นะพี่น้อง เนี่ยจูมไปตายจากแกงอยู่ หากขั้นกินเรื่อยๆมันก็จักได้เนาะแม่เนาะ บ่ค่อยอยากว่าได้ดอก หากขั้นแกงแต่จูมนี่แซ่บได้แม่เอาบ่เอาบ่แม่เอาบ่ เผื่อเลือกไว้มื้ออื่นนี่ก็พอดีบ้านเนาะแม่
มื้ออื่นมันก็บาน
เพราะมันมีแนวกินเลยเนาะพี่น้อง
มื้ออื่นจะหามาแกงใหม่
กินบาดเดียวก็พอดีเบิด <laughs> กินให้มันขบก่อน ยุงกินหัวเพิ่นได้หั่นเนาะแม่เนาะ
นะไผ่ยังบ่ได้ดัง
งัวก็ได้คนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย เหลือกอีหยังน่ะบักหลายๆหนึ่งแม่เอ้ยกินฮอดคนพุ่น
เออหลายแล้วเหลือ เหลือที่
มาหายังเนาะ แดดบ่อยากแห้งเนาะแม่ไผก็เฮาบ่คุ้มเฮาบ่คุ้มแจ้งเนาะตัวนั้นเนาะดับก่อนอีกเนาะแม่
ตัวใดตัวน่ะแม่ดับมันเองได้
จะดับมันบ่
เออตัวนี้แล้วมันบ่แจ้งดับบ่อยากให้ไก่ลงมันเลยยังลงอยู่ ยังลุกก่อนคนอีก
ดับแบบว่าบ่อยากให้ไกลลงเนี่ยได้วะ
บ่ให้มันเห็นหุง
โอ้ย ว่าแต่ลูกก็ขาวลงขาวโลด เจ้าคือยังป่วยมาซะ
ปล่อยให้มันเล่นให้มันกินหญ้ายามมื้อแลงให้มันเล่นให้มัน อันน่ะบัด
ข้าวกา
ตื่นมาก็ขังมัน
ออกเบิดแหละเรื่องเลยเนาะแม่สีได้เกี่ยวเลยเนาะโอ้หัวสีดินจ้ะ
<laughs> เอาสิดินไปขูด
<laughs> ได้จากโลจ้ะบางสัน
2 โล 8
2 โล 8พู
ปะละ2 โลเต็ม
เอาเลย ดอกบาน งามมาเลยดอกใหญ่พี่น้องไอ้พวกคู่หู
บ่ดินงามมันก็งาม
มื้อนี้เจ้าสิเข้าซื้ออิหยังบ่แม่ เตรียมห่อข้าวเนาะ ซื้อแต่มื้ออื่นนี่แหละเนาะ ห่อข้าวเนาะ ขนมขนมเนาะ คันฮอดมื้อมันเขาก็บ่มาดอกเนาะแม่
จักแหละ
โอ้ ซื้อไว้น่ะดีแล้ว เดี๋ยวสิไปเลี้ยงเท่านี้แล้วงัว สิเข้านำเจ้าอยู่ดอก
มันหอมเด้
หอมเนาะ อบแบะ หอมคักขนาดเลย อบไก่เด้นะแม่ อบไก่งวงกินไหม
บ่อยาก
เป็นหยังบ่อยาก
ไก่งวงแล้วบ่อยาก มันตัวใหญ่
ชามใหญ่ค่ะ อยู่พุ่นเนาะ สิได้จักห่อจักหมกได้เนาะ เสียดายมันเด้ เห็ดปีนี้ออกดุเนาะแม่เนาะ
ฝนตกดี
ปานว่าปีนี้แล้ง ฝนตกดีอยู่
ดีบัดละ บัดสิเกี่ยวข้าวเพราะฝนตกบัด น่ะ เสียงยนต์
เกี่ยวแต่ภาคน้องมา โอ้ย ได้หาบข้าวอีกแล้วเนาะ สิรอดอยู่บ่เนาะ หาบมาไกลๆ น่ะ เผื่อฮอดเที่ยง เบื้องละหมาดเท่านั้น
พูดแล้ว ไฟแฮงโพด
ยามัน นั่นกระบอก ของเจ้าใส่ถ่านหลาย เจ้าบ่ใส่ถ่านบ่
เอาขีบออกได้ไหมเด้ สองก้อน มันถ่านแฮง บ่ได้หลายดอก
อันนั้นก่อนแม่ จักนาทีเลย
สี่
เอามา อันนั้นก่อน นี่นะพี่น้อง เห็ดเฮาพอดีได้เต็มกระซ้ำเลย เดี๋ยวนี้ก็สิไปล้างเนาะ นี่ยัง
เอาไปดังไฟงัวก่อน
ยังสิไปล้าง แล้วก็นึ่งไว้เนาะ เฮายังเฮ็ดกินกะ อันนั้นทันได้สุกซ้ำ ได้กินข้าวซ้ำพี่น้องเอ้ย ค่ำเลย เดิกเลยเนาะ นี่ เดี๋ยวสิไปล้างเนาะ เด็ดตีนให้มันเบิดก่อนจะสิไปล้าง พอดีเต็มกระซ้ำเลย